สวัสดี วันนี้พิเศษ โยมมาเยอะ <laughs> อันนี้น่ายินดี เพราะว่า พระพุทธเจ้าสอนแล้วว่า ถ้าคิดถึงความดี ความดีก็จะหลั่งไหลกันเข้ามาหาตัวเรา อันนี้มันเป็นของจริงอ่ะ หลวงพ่อไปแคนาดาครั้งแรก พูดภาษาอังกฤษยังไม่คล่อง ยังสเปะสปะ มันมีฝรั่งผู้หญิงคนหนึ่ง ไป ได้ยินข่าวว่า อาจารย์มาจากเมืองไทยอายุตั้ง80มาสอนภาษาอังกฤษ มันก็มาพอดี มาแล้วก็พูดได้ครึ่งหนึ่งไม่ได้ครึ่งหนึ่ง มันก็หัวเราะ แต่ว่ามันเป็นโรค ที่เขาแทงออกมาว่าเป็นคนพิการ มันอยากจะล้มก็ล้มมาหามันก็อะไรต่ออะไรของมันไม่สะดวกในร่างกาย แล้วมันก็ไปกราบหลวงพ่อ พอเวลาไปกราบหลวงพ่อเนี่ย ตอนนั้นหลวงพ่อยังเป็นพระราชธรรมเจติยาจารย์ เขียนไว้ป้ายว่าพระราชธรรมเจติยาจารย์ Master Teacher มันก็นั่งอ่าน มันบอกว่า ตัวหนังสือทุกตัวที่เขียนเป็นในป้ายอะไรที่หลวงพ่อนะ มันไหลเข้าปากมัน บอกว่ามันเข้าปากมันทุกตัวเลย แล้วพอรุ่งขึ้นก็มารายงานหลวงพ่อว่า โอ้ โรคฉันหายหมดแล้ว มันหายได้ยังไง บอกว่าหลวงพ่อรักษาเรายังไม่รู้ตัวเลยคนรักษา <laughs> บอกว่าตัวหนังสือมันเข้าไปในตัวผมหมดแล้ว และทีนี้ มันไม่ใช่เท่านั้น มันเอาไปออกหนังสือพิมพ์ โอ้บอกว่า Amazing ข้าพเจ้าได้รับผลอย่างสูงสุด ในเรื่องของสมาธิหลวงพ่อเลยไม่ต้องประกาศอะไรไม่ต้องไปเสียเงินประกาศ และทีนี้เวลาหลวงพ่อเปิดบอกว่าวันที่9กันยายน เปิดสอนปฐมนิเทศเปิดครั้งแรก กุฏิหลวงพ่อกัสลามันอยู่ไกลกันพอควรพอได้มองเห็น หลวงพ่อเห็นคนเขาเข้าแถว เข้าแถวยาวร่วมโอ้เข้าแถวยาวเลย หลวงพ่อก็ถามพระว่า พระมันทำไมกันมันไปไหนกันมันทำอะไรเยอะแท้ บอกว่า พระเขาก็รายงานบอกว่า มันมาลงชื่อเรียนสมาธิโอ้โห เข้าเสือเป็นกิโล มาเรียนสมาธิ อันนี้คือเริ่มแรก เขาเรียกว่า หลวงพ่อก็ตั้งใจ ไม่ได้คิดหาอะไรนอกจากว่า ทำยังไงคนเราจะมีสมาธิเยอะๆแล้วความอยู่เย็นเป็นสุขจะได้เกิดขึ้น มีจิตใจเพียงเท่านั้นไม่ได้หวังอะไรทั้งหมด หวังว่าเรามาอยู่เมืองนอกเนี่ย เรามาทำประโยชน์ ให้แก่พระพุทธศาสนา นอกเหนือจากนั้นก็คือ ความดีที่เรียกว่าเป็นศีลธรรม แล้วอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้น ที่หลวงพ่อไป ประกาศสมาธิที่ประเทศแคนาดา แล้วก็ ในชุดแรก ไม่นึกไม่ฝันว่ามาสัก9 คน 10 คนนี่เราก็ดีใจแล้ว แต่ว่ามาถึง200โอ้โห เหมือนกับว่า เมีย ฝรั่งไปมีเมียไทย บอกว่าแก มานั่งคอยดูทีซิว่าพระมากี่องค์ เขากำลังไปทำกับข้าวอยู่ ก็พอดีพระไปพอดี ไป4 องค์ ก็เลยไปบอกเมียบอกว่า พระมา4 ตัว โอ้ยตายแล้วมึงบาปมึงบาปเพราะว่าพระมา4 ตัวไม่บาปมันว่างั้นพระมา4 ตัวจริงๆ ก็หมายความว่า รู้เหมือนกันว่าพระมาสี่องค์แต่ว่าภาษามันด้อยไปหน่อย ทีนี้หลวงพ่อก็พูดภาษาอังกฤษกับคนนี่ ที่มาพบหลวงพ่อนี่มันชื่อดาลีน ก็พูดไปครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งไม่ได้ หูก็ไม่ดีแล้วก็มีหนำซ้ำยังฟังไม่ค่อยออก แต่ในที่สุดก็ฟังออกจนได้ เขาก็มากัน พอมากันแล้วนี่ หลวงพ่อ จะต้องสอน สี่หมายความว่าจะต้องสอนสี่หน้าสามหน้ากระดาษ เป็นหนังสือเป็นเล่ม ต้องสอน ครั้งหนึ่งสามหน้ากระดาษเป็นอย่างน้อย ในสามหน้ากระดาษเนี่ยหลวงพ่อต้องเช็ค เอาอาจารย์มาสอน สามหน้ากระดาษเนี่ยเอามานั่งสอนให้มันรู้ว่า ไอ้สามหน้ากระดาษนี่พูดถึงอะไร ต้องเอาอาจารย์มานั่งสอน อาจารย์หลวงพ่อคือใคร Dictionary เรียกว่า <laughs> talking เป็นอันเท่านี้เป็นอาจารย์ และใช้เวลาเท่าไหร่ ใช้เวลา5 ชั่วโมง สามหน้ากระดาษใช้เวลา5 ชั่วโมงก่อนที่จะมาสอน เลยหมดฐาน Talking Dict เนี่ยเป็นตะกร้าตะกร้าเลย ทีนี้ เมื่อ พวกมาก็มาฟังหลวงพ่อ บอกว่าโอ้โหสนุกดีหัวเราะกัน ตั้งแต่ต้นจนจบมันก็เลยติดใจ ว่าหลวงพ่อพูดเก่งแท้ที่จริงอะพูดเก่งจริง แต่มันพูดผิด เวลามาแล้วก็พูดผิด มันก็ผิดแต่ว่าผิดก็มันผิดพอรู้เรื่อง ถ้าไม่รู้เรื่องมันก็ทำสมาธิเวลาจิตมันสงบเวลาจิตมันเข้าภวังค์ เราก็จะอธิบายไม่ได้ แต่ก็อธิบายจนได้ ใน200 คนนั่นน่ะ กลายไปเป็นอาจารย์สอนสมาธิให้หลวงพ่อ แทนตัวหลวงพ่อ หลวงพ่อก็ต้องเอามาเทรนอีกทีหนึ่ง ว่า reaction เวลา เวลาสอน คือว่า พอทำสมาธิไปแล้วจิตมันเข้าภวังค์ พอจิตเข้าภวังค์แล้วมันไม่รู้ เขาเรียกว่าไอ้การเคลื่อนไหวนี่มันเหมือนกันกับ อะไรผีเข้าทรงอย่างเงี้ย มันไม่ใช่อันนั้นไม่ถูกต้อง แต่ก็สามารถที่จะทำให้พวกนี้เป็นครูบาอาจารย์ขึ้นมาได้ เพราะอะไร เพราะว่าตัวหนังสือมันบ่งชัดอยู่แล้วจะนอกเหนือออกจากนั้นไปไม่ได้ แต่ที่นี้ ก็อย่างที่บอกแล้วว่าอย่างฝรั่ง มาพูดไทย ก็ไม่รู้เรื่องอะไร ก็บอกว่าพระมาสี่ตัวอย่างนี้ แต่ก็รู้แต่ว่ามันหยาบไปหน่อย อย่างนี้เป็นต้น ก็หลวงพ่อก็เหมือนกัน พอเวลาพูดภาษาอังกฤษนี่มันจะเพี้ยน accent ไม่ดี เพราะว่า ภาษาอังกฤษนี่มันต้องเรียนไปตั้งแต่เด็กๆทีนี้หลวงพ่อมาเรียนภาษาอังกฤษอายุ79แล้ว มันลิ้นมันแข็ง มันก็เลยพูดผิด อย่างทีนี้อย่างฝรั่งมาบอกว่า มันจะพูดถึงเสือมันก็พูดว่าเสือ มันจะบอกว่าเสือมันก็ว่าเสื้ออย่างเงี้ยมันผิดนิดนึง แต่ถ้าหากว่าพูดถูกๆนี่คนจะนั่งหลับ นั่งสมาธิแล้ว เพราะว่า คนที่มาทุกคนที่มาเรียนเนี่ยมาเรียนสมาธิ ต้องทำใจให้สงบ แต่ทีนี้เขาก็พูดพิวไปเลย accumulation อะไรเขาก็พูดไป before you meditation you have over emotion อันนี้มันก็ไหลลื่นไป ทีนี้ถ้าเรา พูด ไม่ไหลลื่น ก็หมายว่าความว่า before เนี่ยเราใช้เวลานานเกินไป before ต้องพูดเดี๋ยวเดียว before แต่ทีนี้เราหัดใหม่มันก็ต้อง before แล้วทีนี้มันก็หัวเราะ นะมันมีเก้าอี้ เหล็ก คนนั่งเก้าอี้กัน โอ้ยหัวเราะจนตกเก้าอี้ แต่ว่า ในหัวเราะนั่นน่ะ มันยังมีโอกาสเพราะว่าเรามีทาง ทฤษฎีแล้วก็มีทางปฏิบัติ ทฤษฎีนั่นเราก็อธิบายไป แต่นั่งสมาธินี่ต้องนั่งเข้มงวด30 นาที จงกรม30 นาทีนั่งสมาธิ มันนั่งสมาธิได้100 ชั่วโมงเนี่ยมันตัวลอยหมดเลย มันได้ความดีโหน้ำตาไหลเวลาพูด แสดงออกมาอย่างนี้ น้ำตาไหล ติดใจ แล้วบอกว่า วันเสาร์วันอาทิตย์หยุดนะ วันเสาร์วันอาทิตย์ธรรมดาฝรั่งเขาต้องหยุดพัก เราก็เลยปิดวันเสาร์วันอาทิตย์ ทีนี้เวลานี้พอมันติดใจเข้าแล้วมันบอกว่าวันเสาร์วันอาทิตย์มาได้ไหม มันถาม หลวงพ่อก็ดีใจสิมันติดแล้วมันก็มาได้ นี่คือการวางพื้นฐาน พระพุทธเจ้าสอนว่าพระไตรปิฎกมีเท่าไหร่ มี 84,000 พระธรรมขันธ์ 84,000 ธรรมขันธ์นี่ย่อเหลือเท่าไหร่ ย่อเหลือ3เรียกว่าศีลสมาธิปัญญา3อย่าง เรียกว่าย่อจาก 84,000 พระธรรมขันธ์ไม่เหลือศีลสมาธิปัญญา ก็เหมือนกันเวลาที่ เราทำสมาธินี่เราจะย่อ อารมณ์นั้นมันยืดยาว คิดไปเวลานี้เราก็คิดไปถึงคนนู้นบ้างคนนี้บ้าง คนมีครอบครัวก็คิดถึงลูกถึงหลาน คนที่ยังไม่มีครอบครัวก็คิดถึง ความสนุกเพลิดเพลิน มันก็ยาว มันยาวยืดไป ทีนี้พอเวลา มานั่งสมาธิแล้ว เรานึกพุทโธ พุทโธก็เหลือสั้นคำนิดเดียว เช่นอย่าง เราวัดดู ศาลาหลังนี้ มันยาวเท่าไหร่65 เมตร65 เมตร เราวัดไปเนี่ยมันได้65 เมตร แต่ว่า เวลาเราจะนั่งจริงๆเรานั่งเมตรเดียว65 เมตรเราไม่ได้นั่งทีเดียวหมด เหมือนกันเวลาที่เราพากันมาทำสมาธิเนี่ย พอมาทำสมาธิ อารมณ์มันยาวยืด หนุ่มสาวอารมณ์อย่างนี้คนมีครอบครัวอารมณ์อย่างนี้ อารมณ์เหล่านั้นจะหายออกไปเหลือแต่พุทโธ ถ้าเหลือแต่พุทโธได้เมื่อไหร่ในจิตมันจะเข้าภวังค์ ภวังค์เนี่ยเราจะต้องรู้ว่าภวังค์คืออะไร ภวังค์ก็คือเวลาที่อย่างที่เรานอนหลับเนี่ยจิตมันจะเข้าภวังค์ ไอ้อย่างนั้นเขาเรียกว่าภวังค์ธรรมชาติ ถึงไม่ทำสมาธิมันก็ต้องเข้า ถ้าไม่เข้าภวังค์ก็นอนไม่หลับนอนไม่หลับก็เดี๋ยวก็เริ่มเป็นโรคอัลไซเมอร์เป็นโรคสารพัด มันจะเข้ามา ทีนี้เมื่อเวลาที่ เรา ย่ออยู่คำเดียวมาเป็นพุทโธเนี่ย มันก็ทำให้เกิด สมาธิขึ้นทันที มันย่อลงมาจะได้ผลแล้ว เพราะจิตเข้าภวังค์ภายนอก เราก็ไม่รู้สึกเหมือนคนนอนหลับอย่างเงี้ย แต่ว่าการนอนเหมือนคนนอนหลับด้วยการที่เราสร้างมันขึ้นมา กับการที่เรานอนหลับเป็นไปโดยธรรมชาติ ผลมันออกมาแตกต่างกัน การที่เข้าภวังค์ธรรมชาตินั้น ถึงเวลามันก็ง่วงเองมันถึงเวลาก็หลับเองมัน อันนั้นเป็นธรรมชาติเราไม่ได้อะไรนอกจาก ได้สุขภาพ ทีนี้ถ้าหากว่า เรามีปัญญา เรามีความมานะ เรามาทำสมาธิกัน เรามาทำสมาธิกันเนี่ยเราจะทำสมาธิ ด้วยการสร้างภวังค์ที่สร้างขึ้นมา สร้างขึ้นมาใหม่ สร้างขึ้นมาใหม่นี่มันจะผลิตพลังจิต พลังจิตจะเพิ่มเติมขึ้นมา พลังที่เป็นพลังธรรมชาตินั่นน่ะ มันก็ได้เหมือนกันแต่ มันได้พอมีชีวิตอยู่ได้ มันไม่เกินนั้น แต่ถ้าจะหากว่า เราอยากจะได้ สมาธิที่เกินกว่าธรรมชาติ เราต้องมานั่งสมาธิมาเดินจงกรม เมื่อมานั่งสมาธิเดินจงกรมแล้ว พอจิตเข้าภวังค์แล้ว เราจะรู้ตัว เมื่อเวลาที่ เราไม่ได้ทำสมาธินี่เรานอนหลับเนี่ย เราจะไม่รู้ตัว หลับแล้วพอเวลาตื่นขึ้นก็กระปี้กระเป๋าก็ไปทำงาน ก็เท่านั้น แต่ถ้าหากว่า เราทำสมาธิเนี่ย พอ จิตมันเข้าภวังค์เนี่ยมันจะผลิตพลังจิต พอผลิตพลังจิตนี่ พลังจิตอันนี้มันจะเพิ่มเติม จาก2เป็น4จาก4เป็น8จาก8เป็น16จาก100เป็นพันเติมขึ้น แล้วเติมขึ้นมานี่กลายเป็นพลังจิตเนี่ยพลังจิต เรียกว่าเป็นส่วนเหลือ ที่เราสามารถจะเอามา เก็บไว้ให้เป็นประโยชน์ เหมือนกันกับเงินของเรา เรามีเงินเดือน10,000เราก็ใช้10,000แทบจะไม่พอใช้ อย่างเนี้ย แล้วมันก็เดือนหนึ่งก็หมดเดือนหนึ่งก็หมดไม่มีเหลือ แต่ที่นี้ถ้าจำเผอิญว่า เราไปมีงานดีขึ้นมา ได้เงินเพิ่มมาอีกครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเราก็ครึ่งหนึ่งเราจ่ายไปแล้วอีกครึ่งหนึ่งเราก็ฝากธนาคาร ฝากธนาคารเนี่ยนอกจากว่าเงินมัน เดือนนี้ได้10,000เอาฝาก 5,000เดือนนี้ฝาก 5,000 เดือนนี้ฝาก 5,000 มันก็มากมันก็บวกขึ้นไปเรื่อย แล้วเราต้องการอะไรเนี่ย ทีนี้ไม่ยากแล้วทีนี้เราต้องการมันไม่ยาก ทำไมถึงไม่ยากเซ็นแป๊บเดียวมาแล้ว รถวิ่งมาหาเราที่หน้าบ้าน เราอยากได้บ้านสักหลังหนึ่งก็มีคนมา โอ้เซนแมนเยอะแยะ อะไรอย่างเนี้ยแล้วก็เราก็มีเงินซื้อเพราะว่าเรามีที่เก็บ เพราะฉะนั้นคนที่มาทำสมาธิจึงเรียกว่าได้กำไร หลวงพ่อเองมาพิจารณาว่าตัวเองได้กำไรแล้ว อยากจะให้คนอื่นได้กำไรด้วย จิตใจมันคิดไปอย่างนั้น เหมือนกันกับคนที่พวกเรามาทำสมาธิกันเนี่ยพอทำสมาธิแล้วก็อยากเป็นครูสอน เพราะว่ามันจิตมันเมตตามันมีขึ้น มันเกิดขึ้นมาเอง เหมือนกันกับ คนที่ มีเงินฝากไม่พอฝากเดือนนี้ก็หมดเดือนนี้พอเดือนนี้ก็หมดเดือนนี้ บางเดือนก็ขาดนู่นขาดนี่มันก็ หวุดหวิดมันก็ใจไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ แต่ทีนี้พอเวลาที่มันสะสมเงินเข้ามาโอ้แต่ก่อนเราไม่เคยมีแสนเดี๋ยวนี้มีแล้ว อ้าวแต่ก่อนไม่เคยมีล้านเดี๋ยวนี้มีแล้ว แต่ก่อนไม่เคยมีร้อยล้านเดี๋ยวนี้มีแล้ว มันมีได้ นี่นะเปรียบเทียบพลังจิตที่เราทำสมาธิกันอยู่ทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นในมรรคแปดที่พระพุทธเจ้าแสดงเนี่ย พระองค์ได้ทรงแสดงสัมมาสมาธิไว้เป็นข้อที่8 ถ้าใครยังไม่รู้ก็ต้องไปเปิดดู ข้อที่8นั่นคือสัมมาสมาธิ สัมมาสมาธิหมายความว่าสมาธิที่สร้างขึ้น สมาธิที่สร้างขึ้นเนี่ยสามารถผลิตพลังจิตขึ้นมาได้ ผลิตพลังจิตแล้วก็เก็บได้สะสมได้ อย่างที่หลวงพ่อบอกฝรั่งบอกว่า เมื่อก่อนทำสมาธิ อยู่มีอารมณ์เยอะแยะ แต่พออยู่มาทำสมาธิ อยู่นึกพุทโธมันมีอารมณ์อันเดียว ร้อยพันแปดมันหายไปไหน มันไปแล้วมันอยู่อารมณ์อันเดียวพอเป็นอารมณ์อันเดียวมันก็จิตมันก็เป็นหนึ่ง พอจิตเป็นหนึ่งมันก็เข้าภวังค์ พอมันเข้าภวังค์แล้วมันก็สะสมพลังจิต5 นาทีก็ ยังดี เพราะว่ามันของเหลือ อย่างที่คนไม่ทำสมาธิเลย5 นาทีก็ไม่ได้ ไม่ได้ก็มันก็ขาดแคลน เพราะขาดแคลนพลังจิตมันก็ควบคุมจิตใจไม่ได้ ความขัดแย้งถ้าหัวไม่ขีดไฟมันก็กลายเป็น ปัญหาที่ใหญ่โต ทำให้ครอบครัวแตกแยกทำให้สังคมแตกแยก ทำให้ประเทศชาติแตกแยกทำให้โลกแตกแยก มันจะเป็นนี่ผลมันออกไปอย่างนั้น คือ มันไม่มีเงินเหลือ เมื่อไม่มีเงินเหลือมันก็ร้อนใจ ถ้ามีเงินเหลือนอนสบายมันเวลานี้จะ100 ล้านนอนอยู่ในธนาคาร ไม่เห็นเป็นไรเนี่ย เวลาอยู่ในธนาคารเป็นไรมันก็ไม่เป็นไรมันสบายเพราะว่า อยากได้อะไรเมื่อไรก็ได้ เหมือนกับว่าเมื่อเรามาทำสมาธินี่สะสมพลังจิตเนี่ย เมื่อสะสมพลังจิตเต็มที่เขาแล้วเนี่ย พวกที่ การสะสมพลังจิตเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่า not disappear ภาษาอังกฤษมันไม่สูญสลายตัว มันจะอยู่กับคุณตลอดไป เพิ่ม200เป็นโอ้ เพราะฉะนั้น หลวงพ่อเห็นว่ามันเป็นทางที่ถูกต้องยอมเสียสละ อายุ 96 แล้วยังเสียสละ คิดดูก็แล้วกันแม่มัน ไม่ยอมให้หลวงพ่อหยุดถ้าหยุดเมื่อไรไม่ได้ถ้าหยุดเมื่อไรป่วย ถ้าหากว่าไม่หยุดไม่ป่วย ต้องทำ เพราะว่าเขาให้ร่างกายมานี่เขาให้มาทำประโยชน์ เขาไม่ใช่ให้มานอนเล่น เพราะฉะนั้น พระที่อยู่ใกล้ชิดหลวงพ่อจะรู้ หลวงพ่อเนี่ยไม่เคยหยุดยั้งการเดินจงกรมไม่เคยหยุดยั้งการนั่งสมาธิ เพราะว่ามันสะสมให้เราไปเรื่อยๆแต่คนไม่เคยทำนี่สิเสียดายเวลาเสียดายชีวิต เพราะฉะนั้น เวลานี้หลวงพ่อก็ดีใจที่ว่า สถาบันพลังจิตตานุภาพเผยแพร่ทั่วประเทศ ใครอยากทำสมาธิที่ไหนทำได้ ไม่ต้อง จะยังไงก็ตามมาทำได้ทุกคนอย่างนี้ แล้วก็ได้กำไรด้วยไอ้ตรงได้กำไรเนี่ยแหม พูดแล้วก็ไม่น่าเชื่อแต่ว่ามันต้องเชื่อ พลังจิตเนี่ย บางทีคนเป็นโรคภัยไข้เจ็บนี่เพ่งเอาหายได้ อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ทำให้ นอนไม่หลับเราเพ่งพับเดียวเราก็นอนหลับสบาย อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็เมื่อมันเป็นพลังจิตแล้วในพลังจิตเนี่ยมันจะรวมหมด บุญวาสนาบารมี เราทำทานมากี่ภพกี่ชาติมันจะมารวมพลังจิตนี่ช่วยเรา ทีนี้ถ้าหากว่าเราไม่ สร้างพลังจิตอันนี้ ไม่ได้ตั้งฐานจิตพอเวลาทำสมาธิเนี่ย หลวงพ่อต้องบอกว่าคุณตั้งฐานจิตไว้ที่ไหน หน้าผาก หัวใจสะดือได้ แล้วถ้าคุณไม่ได้นั่งสมาธิคุณตั้งไว้ที่ไหนไม่มีที่ตั้ง ไม่มีที่ตั้งแล้วจะเอาพลังจิตไปไว้ไหน และจะสะสมพลังจิตได้ยังไง โอ้ยเสียดายแทน เพราะฉะนั้นพยายามเถอะ ยังไงเสียหลักวิชาการนี้ คนกำลังตื่นเต้นกัน พอโยมพอทำพอเรียนจบแล้วก็ไปสอนคนอื่นได้ด้วยนะ หลวงพ่อผิดอาจารย์ให้ในประเทศไทยนี่โอ้โหเป็นหมื่นเป็นแสน ก็โยมธรรมดาที่นั่งอยู่อย่างเงี้ย พอเรียนจบก็โอ้เป็นอาจารย์แล้วอาจารย์ก็อาจารย์ขอนายขอนายขอนางขอนางขอ เป็นอะไรเป็นอาจารย์ อ๋ออาจารย์ไปไหนเดินมาไกลเป็นอาจารย์ไปแล้ว นี่เขาเรียกว่าพัฒนา จากธรรมดา ให้มา ขึ้นต้นพัฒนาจากปุถุชนมาเป็นกัลยาณชน พัฒนาจากกัลยาณชนมาเป็นอริยชนสวัสดี